ลุงเชาว์มาแล้วจ้า ไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
เปิดเกมเดือดโค้งสุดท้าย เพื่อไทยรุมกินโต๊ะ "เสี่ยหนู" งัดปมเขากระโดงสู้กระแสคลั่งชาติ เมื่อความรักชาติถูกใช้เป็นอาวุธ ใครกันแน่ที่ทำร้ายประเทศไทย พ่อแม่พี่น้องครับ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ความรักชาติคือข้ออ้างสุดท้ายของคนพาล หรือในทางกลับกัน ความรักชาติคือเกราะกำบังอันศักดิ์สิทธิ์ของนักการเมือง วันนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง วาทกรรมคำว่ารักชาติถูกหยิบฉวยขึ้นมาใช้อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อรวมใจคนในชาติ แต่เพื่อแบ่งแยกและทำลายคู่แข่ง เกมนี้ใครเป็นคนเริ่ม แล้วทำไม "เสี่ยหนู" ถึงถูกมองว่ากำลังเดินตามรอยลุงคนเดิมที่เรารู้จัก เรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ต้องขยายครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งให้หายคิดถึงในบรรยากาศสบายๆยามว่างเว้นจากภารกิจ มานั่งจับเข่าคุยกับผม ลุงเชาว์ณเมืองคอนคนเดิม ในรายการเจาะประเด็นร้อนทาง Talk Podcast Thailand ครับ วันนี้ลุงขออนุญาตพูดช้าๆ ชัดๆ แต่เน้นๆ เพราะเรื่องที่ลุงจะเล่าวันนี้มันสำคัญต่อการตัดสินใจหน้าคูหาเลือกตั้งของพี่น้องเหลือเกินครับ ก่อนจะไปเจาะเนื้อหา ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี โรงเรียนสาธิตยานากาวะจังหวัดนครศรีธรรมราช ทางเลือกใหม่ของลูกหลานเรา ที่นี่เขาไม่เน้นท่องจำ แต่เน้นสร้างคนให้เป็นผู้นำครับ เปิดรับสมัครม.1 ถึงม.3 ปีการศึกษา 2569 ใครอยากให้ลูกหลานมีระเบียบวินัยแบบญี่ปุ่น แต่หัวใจไทย ติดต่อได้เลยครับที่โรงเรียนสาธิตยานากาวะ เอาล่ะครับพี่น้อง ตามลุงมาที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้ 31 ธันวาคม 2569 สนามเลือกตั้งภาคเหนือกำลังลุกเป็นไฟ ทัพใหญ่ของเพื่อไทยนำโดยคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์และขุนพลฝีปากเอกคุณหนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บุกขึ้นเวทีปราศัยช่วยน้องยิ้มวิสารดี และคุณพ่อวิสาร แต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่การขายนโยบายธรรมดาครับ แต่มันอยู่ที่การเปิดหน้าชนกับพรรคภูมิใจไทยของ "เสี่ยหนู" อนุทิน แบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน คุณจุลพันธ์แกหยิบไมค์ขึ้นมาพูดด้วยน้ำเสียงที่อัดอั้นตันใจ แกบอกว่า หนูเอ้ย วันนี้หนิมต้องขอคุยกับหนูอีกรอบ ประโยคนี้เจ็บแสบนะครับ เหมือนเพื่อนเก่าเตือนเพื่อน แต่เนื้อหานี่หนังคนละม้วน คุณจุลพันธ์ชี้หน้ากล่าวหาเลยว่า สิ่งที่ภูมิใจไทยทำอยู่ในช่วงโค้งสุดท้าย คือการสร้างวาทกรรมแบ่งแยกประชาชนครับ เขาบอกว่าภูมิใจไทยกำลังปั่นกระแสว่า ให้เลือกคนรักชาติ อย่าเลือกคนไม่รักชาติ แถมยังมีการโยงไปถึงสถานการณ์ชายแดน ซึ่งคุณจุลพันธ์บอกว่า วิธีการแบบนี้มันคือวิธีการของอังเคิลหรือลุงตู่ลุงป้อมในอดีตชัดๆ และยังไปเหมือนกับฮุนเซน ผู้นำเพื่อนบ้านเราที่ชอบปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อหวังผลคะแนนเสียง และที่แสบไปกว่านั้น เพื่อไทยงัดไม้ตายเรื่องเขากระโดงขึ้นมาสวนกลับครับ พี่น้องจำเรื่องที่ดินรถไฟเขากระโดงได้ไหมครับ ที่ดินรถไฟที่กลายเป็นประเด็นร้อน เพื่อไทยบอกว่าถ้าอยากได้เขากระโดงคืนต้องเลือกเพื่อไทย แต่ถ้าเลือกภูมิใจไทย ก็เท่ากับเลือกคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องที่ดินหลวงมาดูแลชาติ ฟังข่าวแล้วมาฟังลุงวิเคราะห์กันครับ ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ และทำไมลุงถึงต้องหยิบมาพูด 1. ยุทธวิธีขวาพิฆาตซ้าย หรือการปลุกผีคลั่งชาติ ในทางการเมือง เมื่อพรรคใดพรรคหนึ่งเริ่มรู้สึกว่านโยบายเศรษฐกิจสู้ไม่ได้ หรือกระแสความนิยมเริ่มตก สิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะดึงคะแนนเสียงกลับมา คือการเล่นกับความกลัวและความเกลียดชังครับ การบอกว่าฉันรักชาติ เธอไม่รักชาติ หรือฉันปกป้องดินแดน เธอจะขายชาติ มันเป็นยาพิษที่หอมหวานครับพี่น้อง มันปลุกเร้าอารมณ์คนได้ง่าย แต่มันอันตรายมหาศาลครับ เพราะมันทำให้คนในชาติมองหน้ากันไม่ติด ลุงเชาเคยอยู่ญี่ปุ่นมา 9 ปี คนญี่ปุ่นเขารักชาติไหม รักมากครับ แต่เขารักชาติด้วยการสร้าง ไม่ใช่การด่า เขารักชาติด้วยการพัฒนาสินค้า พัฒนาคน พัฒนาเทคโนโลยีให้โลกยอมรับ เขาไม่เอาเรื่องชายแดนมาปลุกปั่นให้คนเกลียดเพื่อนบ้านพร่ำเพรื่อ เพราะเขารู้ว่าสงครามน้ำลายมันทำลายการค้าขาย 2. เงาของอังเคิลในร่างเสี่ยหนู การที่เพื่อไทยพยายามเปรียบเทียบคุณอนุทินว่าเหมือนอังเคิลหรือลุงทหารในอดีต นี่คือการวางหมากการเมืองที่ลึกซึ้งครับ เพื่อไทยกำลังจะบอกประชาชนว่า ถ้าคุณเลือกภูมิใจไทย คุณไม่ได้กำลังเลือกทางสายกลางนะ แต่คุณกำลังเลือกระบอบอำนาจนิยมจำแลงกลับมาครับ คุณจุลพันธ์พูดชัดว่า บอกไม่ฟังอังเคิลแต่สิ่งที่ทำเหมือนอังเคิลเป๊ะ นี่คือการผลักให้ภูมิใจไทยไปอยู่ฝั่งตรงข้ามประชาธิปไตยเต็มตัว เพื่อหวังโกยคะแนนจากคนรุ่นใหม่ และคนที่เบื่อหน่ายรัฐบาลทหารเดิมครับ และที่แสบไปกว่านั้น เพื่อไทยงัดไม้ตายเรื่องเขากระโดงขึ้นมาย้อนศรครับ พูดยังไงก็ไม่เจ็บเท่าพูดความจริงครับ เพื่อไทยฉลาดที่หยิบเรื่องเขากระโดงมาย้อนศร เพราะถ้าคุณอนุทินจะชูธงเรื่องรักชาติหวงแหนแผ่นดิน คำถามแรกที่ชาวบ้านจะถามคือ แล้วที่ดินหลวงตรงเขากระโดงล่ะ ท่านหวงแหนคืนให้ชาติหรือยัง จุดนี้แหละครับ คือจุดที่ทำให้วาทกรรมคลั่งชาติของภูมิใจไทย อาจจะกลายเป็นบูมเมอแรงย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง ด้านคุณอ้วนภูมิธรรม พี่ใหญ่ของเพื่อไทย แกออกมาเตือนสติได้น่าฟังครับ แกบอกว่าการหาเสียงด้วยความเกลียดชัง มันบั่นทอนความสามัคคี ลุงเห็นด้วย1,000,000%ครับ พี่น้องลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราเลือกตั้งจบ แต่คนไทยแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งด่าอีกฝ่ายว่าพวกขายชาติ อีกฝ่ายด่ากลับว่าพวกคลั่งชาติ ประเทศจะเดินหน้าต่อยังไง เศรษฐกิจจะฟื้นยังไงครับ และที่น่าจับตาที่สุดคือคำท้าของเพื่อไทย คือท้าดีเบต คุณจุลพันธ์ท้าคุณอนุทินว่า แน่จริงมาดีเบตกันสักครั้งอย่าหลบ นี่คือยุทธวิธีล่อให้ออกมากลางแจ้งครับ เพื่อไทยมั่นใจในฝีปากและข้อมูล จึงอยากลากแม่ทัพภูมิใจไทยออกมาบนเวที แต่ลุงเชาเชื่อว่าทางภูมิใจไทยคงจะนิ่ง เพราะมวยที่เป็นรองเรื่องคารม มักจะไม่ยอมขึ้นเวทีที่ตัวเองเสียเปรียบครับ จะรักชาติรักแผ่นดินลุงไม่ว่า แต่อย่าเอาความบ้ามาป้ายสี รักปากเปล่าแต่การกระทำย่ำยี เขากระโดงที่มีคืนหรือยัง ชาติจะรอดต้องอาศัยความปรองดอง ไม่ใช่จ้องปลุกปั่นให้สิ้นหวัง รักชาติจริงต้องสร้างเศรษฐกิจให้จีรัง ไม่ใช่คลั่งเพียงน้ำลายทำลายกัน สุดท้ายนี้ลุงขอฝากข้อคิดถึงพี่น้องชาวไทยทั่วโลก ในสนามเลือกตั้งโค้งสุดท้ายนี้ กระสุนดินดำและกระสุนวาทกรรมจะปลิวว่อนไปหมดครับ ขอให้พี่น้องหนักแน่นดังภูผา อย่าให้ใครมาปั่นหัวเราด้วยคำว่ารักชาติแบบฉาบฉวย ให้มองไปที่กระเป๋าตังของท่าน มองไปที่อนาคตลูกหลานของท่าน พรรคไหนที่มีปัญญาหาเงินเข้าประเทศ พรรคไหนที่แก้ปัญหาปากท้องได้จริง และพรรคไหนที่ไม่สร้างความขัดแย้งใหม่ๆ พรรคนั้นแหละครับ คือคนที่รักชาติอย่างถูกวิธี รักชาติต้องกินอิ่ม นอนอุ่น และมีเกียรติในเวทีโลก ไม่ใช่รักชาติแล้วต้องไปรบราฆ่าฟัน หรือทะเลาะกับเพื่อนบ้านจนค้าขายไม่ได้ จริงไหมครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลยพูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย